สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกษตรทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสายพันธุ์อะโวคาโดค่ะ ว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างที่ปลูกง่าย โตเร็ว แล้วก็ติดลูกเร็วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้าง เริ่มจากสายพันธุ์แฮทค่ะ สายพันธุ์นี้ปลูกง่าย โตเร็ว ลูกของเขาจะมีขนาดไม่ใหญ่นะคะ เท่าไข่ไก่ค่ะ ผิวขรุขระ จะติดดอกในช่วงเดือนมกราค่ะ แล้วก็จะเก็บผลผลิตได้ในช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะ ต่อไปเป็นสายพันธุ์บัคคาเนียค่ะ ปลูกง่าย โตเร็ว แล้วก็ติดลูกเร็วเหมือนกันค่ะ สายพันธุ์ปีเตอร์สันค่ะ ต้นนี้ปลูกได้ปีกว่าก็ติดลูกแล้วนะคะ อันนี้เป็นติดลูกครั้งแรกนะคะ ผลผลิตของเขาจะเก็บได้ในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ พันธุ์นี้ก็ปลูกง่ายเหมือนกันค่ะ ติดลูกเร็ว โตเร็ว แล้วก็ดูแลรักษาง่ายค่ะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ก็คือพันธุ์นำลองค่ะ เป็นอะโวคาโดสายพันธุ์เวียดนาม ปลูกง่ายโตเร็ว ให้ผลผลิตเร็ว แล้วก็ดกด้วยค่ะ รสชาติของเขาจะมีความเหนียวหนึบ เนื้อเป็นสีเหลืองคล้ายๆกับเนื้อของฟักทองเลยค่ะพันธุ์นี้ ต้นนี้เป็นพันธุ์ไร้เมล็ดค่ะ ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วเหมือนกันค่ะ ลูกของเขาจะเล็กๆ ยาวคล้ายๆกับลูกของแตงกวาค่ะ ตามด้วยพันธุ์บูธ7ค่ะ พันธุ์นี้ก็ปลูกง่ายเหมือนกันนะคะ ติดลูกเร็วเหมือนกัน ลูกของเขาก็จะมีขนาดใหญ่ มีรสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ขายง่ายด้วยค่ะพันธุ์นี้ พันธุ์คิวบาค่ะ ปลูกง่ายโตเร็วมากเลยค่ะพันธุ์นี้ อายุต้นนี้ก็ 3 ปีแล้วค่ะ เริ่มติดลูกก็ช่วงประมาณ 2 ปีนะคะ แต่ว่าออกมาก็เจอกับสภาพอากาศที่ร้อนมากเลยค่ะ เขาก็เลยร่วงหมดเลยนะคะ พันธุ์ปีเตอร์แฮทค่ะ สายพันธุ์นี้ กิ่งก้านเขาจะออกเยอะมากเลยค่ะ สายพันธุ์นี้ รอดูลูกเขาอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ติดลูกค่ะ มีแค่ดอก ต้นนี้พันธุ์ชมพูสยามค่ะ พันธุ์นี้ลูกของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะคะ ลูกหนึ่งน้ำหนักก็ 8 ขีดได้เลยค่ะ เกือบถึง 1 กิโลกรัมเลยนะคะ แล้วก็จะดกมากๆเลยค่ะ ประมาณ 2 ปีติดลูกค่ะต้นนี้ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ต้นนี้เป็นสายพันธุ์ 034 ค่ะ ลักษณะของลูกจะยาวๆแบบนี้นะคะ เนื้อก็จะเหนียวหนึบอร่อยมากๆเลยค่ะ พันธุ์นี้ ปลูกง่ายทนแล้งแล้วก็ดกมากค่ะ ช่วงหน้าแล้งเขาจะไม่สลัดลูกทิ้งเลยนะคะ นอกจากว่าเราจะตัดเขาออกค่ะ เพราะว่าเขาดกเกินต้นยังเล็กอยู่ ปลูกได้ปีกว่าก็จะติดลูกแล้วค่ะ การดูแลก็ไม่ยากเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ ใส่ปุ๋ยเคมี หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมักอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็รดน้ำตามปกติค่ะ แต่ถ้าช่วงที่เขาติดลูก ถ้าอยากให้ลูกของเขาสมบูรณ์สวยนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยสูตรขยายลูกนะคะ เป็นสูตร 15 5 20 ค่ะ ในการเลือกซื้อต้นพันธุ์อะโวคาโดที่จะนำมาปลูก แนะนำว่าให้เพื่อนๆซื้อแบบเสียบยอดนะคะ เพราะว่าจะได้สายพันธุ์แท้ ถ้าเรานำมาปลูกแล้วเขาจะโตเร็ว แล้วก็เขาจะติดลูกเร็วค่ะ ซึ่งต่างจากการปลูกแบบเมล็ดนะคะ ถ้าเกิดเราปลูกจากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะโตเร็วเหมือนกันค่ะ แต่ว่าการติดลูกของเขาจะช้านะคะ บางต้นใช้เวลาถึง 5 ปีเลยค่ะ ในการที่จะติดลูก ถ้าเพื่อนๆสนใจพันธุ์ไหนก็ลองทำการทดลองปลูกดูก่อนนะคะ ทดลองดูว่าสภาพดินของเราสามารถปลูกอะโวคาโดให้เติบโตได้ไหม อะโวคาโดไม่ได้ปลูกง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับการดูแลอะโวคาโด ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเลยค่ะ